สวดไปเรื่อยๆ สวดไปแล้วก็อธิษฐานในเรื่องราวชีวิตของเราอะ อธิษฐานเอา สองบารมี จับหลวงปู่องค์เดียว หลวงปู่ท่าน หลวงพ่อท่านจะมากับจักรพรรดิ สองพลังงาน ผ่านเราทุกครั้งที่เราสวด ทุกครั้งที่เรานึกถึงท่าน เวลาเราจะ ธุรกิจเราทั้งหมดเนี่ย เวลาเราจะทำอะไรเนี่ย หลวงพ่อท่านบอกให้นึกถึงข้าก่อน จริงๆเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย เวลาลูกศิษย์จะไปไหนเนี่ย ก็จะไป ลาหลวงปู่ ลาหลวงพ่อแล้วก็ แล้วก็จะไป ไปเรื่องงานไปเรื่องต่างประเทศไปเนี่ย ขนาดไปกราบพระยัง ยังไปบอกท่านเลย สะดวกนะหลวงพ่อ เออเองไปเลย เดี๋ยวเขาจะรอรับเองเอง ไม่มีพระองค์ไหนอ่ะ ไม่รู้จักหลวงปู่หรอกนะ <laughs> ไม่รู้จักหลวงพ่อไม่มี ยุคนี้ หลวงพ่อท่าน นั่ง นั่งข้างหน้า หน้าอะไรนะ นั่งหน้านะ ท่านถึงบอกหลวงตาว่าข้าเนี่ย อาวุโสสุดในยุคนี้ ยกเว้นพระพุทธเจ้าแค่นั้นเองท่านบอก ลองคิดดูแล้ว หลวงตาถึงไม่ไปไหนเลย อยู่กับท่านเนี่ย ตั้งแต่ยี่สิบเก้าถึง ปัจจุบันนี้ ถ้าไม่มีท่านเนาะ คงสร้างบารมีอะไรไม่ได้หรอกนะ ท่านบอกเอ้ถ้าเองทำคนเดียวนะ โหลำบากท่านบอก <laughs> แต่ถ้าเอง <laughs> จับข้านะ เองไวมากเลยท่านบอก <laughs> เพราะฉะนั้น ชีวิตเนี่ย อยู่กับท่านเนี่ย รับประกัน จริงๆรับประกันจริงๆชีวิต ไม่มีติดขัดอะไร ขอท่านทุกครั้งที่เห็น หลวงตาเห็นท่านไม่ได้แต่เห็นอย่างเงี้ยก็บอกหลวงปู่ขอสตังค์นะครับอะไรประมาณนี้ <laughs> ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว <laughs> เวลานอนที่ไหนก็โน่นไปวัดสแกนะ ทุกวันนี้ยังไปอยู่นะกลางคืนเวลานอนปั๊บกำหนดไปเนี่ย เสนอหน้าอยู่ตรงนั้นนะ ถ้ายังอยู่นะ ถ้ายังอยู่วัดสแกอยู่นะ ถ้าไม่ไปไหน เพราะท่านเป็นโพธิสัตว์บารมียังไม่รวม หลวงปู่ท่านร้อยปีเกิดที เจ็ดสิบมั่งหกสิบมั่งเก้าสิบพอท่านตายแล้วท่านก็เกิด แล้วก็ทำ แล้วก็ตายแล้วก็เกิดแล้วก็ทำท่านบอกพระพุทธเจ้าสี่องค์ยุคปัจจุบันเนี่ยท่านเกิดตามอายุของพระพุทธเจ้าแต่ละองค์ ข้าทิ้งไว้ รวมไว้ชาติเดียวท่านบอก ชาติที่ท่านจะเป็นพุทธะรวม เพราะนั้นมันถึงเยอะนะ